อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนว่าคลิปที่ส่งมานั้นเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ นี่นะคะโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะบ้านหนองราชวัตรลองกันลองดูกันนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เป็นการส่งเสริมการอ่าน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหนังสืออัจฉริยะ บ้านหนองราชวัตร หมู่ สี่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ่ายกันง่ายๆถ่ายแบบดิบๆเลยก็ได้นะคะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายก็ได้
ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
ให้พอรู้ว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
อำเภอหนองหญ้าไซ
นี่ก็จะเห็นว่าเป็นมุมส่งเสริม
ครับสวัสดีครับ
การอ่านนะคะ
ผมผู้ใหญ่เสน่ห์สว่างศรีหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลหนองราชวัฒน์
นี่นะคะมีเสียงด้วยอ่ะลองฟังดูค่ะ
ซึ่งได้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ ที่เมืองทอง อิมแพค เมืองทองธานีนะครับ ให้จัดตั้งบ้านหนังสืออัจฉริยะขึ้น และเพื่อมีวัตถุประสงค์ ให้ประชาชนได้รักการอ่าน
เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นการแนะนำนะคะ
ป้าอ่านหนังสือทุกวันไหมคะ
อ่านทุกวันนะคะ
เอออ่านแล้วได้อะไร
มีการจำลองบรรยากาศด้วย
อ๋อได้ได้ความรู้ชอบอ่านคู่สั้นคู่สมฝันเรือนอะไรเงี้ยเป็นหนังสือพิมพ์
เหรอ
ก็ก็รู้การบ้านการเมืองดีเนาะ
เออได้อ่านหนังสือพิมพ์ที่อ่านทุกวันได้รู้ทันเหตุการณ์เนาะ
ค่ะก็มามาดูบ้านผู้ใหญ่นี่นะได้อ่านก่อนแล้วก็
เวลาที่มาอ่านแล้วก็อาจจะได้พูดคุยกันแบบนี้
อำเภอนอกยะไซนะคะ
นะคะ
ก็ได้
แล้วก็
มาส่งเสริมความรู้ทางด้านอาเซียน
ดูเหมือนจะมีการส่งเสริมอาชีพนะคะมีการแนะนำหนังสือ
หนังสืออาเซียน ประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะ
น่ารักมากอาละค่ะหอมปากหอมคอให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าคลิปที่ส่งมาเนี่ย
วันนี้เราจะทายดีกว่าว่าใครจะรู้จักธงชาติทั้งสิบประเทศได้บ้างนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง
สามารถที่จะทำกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นกศนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะก็รีบทำส่งเข้ามาที่สายใยกศนเพราะว่าเราจะมีหนังสือมอบให้ด้วยนะคะเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์หลายๆที่นะคะที่เดี๋ยวเราก็จะได้มอบให้กับทางด้านของอำเภอหนองหญ้าไซนะคะซึ่งก็ มีทั้งจากสำนักพิมพ์นันมีบุ๊กนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมสำนักงานอนุสารอสทนะคะบริษัทสถาพรบุ๊กนะคะรวมไปถึงองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช สำนักพิมพ์สสทเยาวชนและก็สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะทั้งหมดทั้งมวลเห็นเซตใหญ่ขนาดนี้ให้เป็นที่ระลึกไปเติมในบ้านหนังสืออัจฉริยะได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นรีบส่งคลิปกันเข้ามานะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะจะถ่ายมาแล้วก็ตัดต่อในมือถือเลยก็ได้แล้วก็ส่งมาความยาวไม่ต้องยาวมากนะคะสัก สี่ห้า นาทีอย่างที่ส่งมาเมื่อสักครู่ก็ประมาณสี่นาทีเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเป็นภาพอินเสิร์ตละกันเพราะว่าในช่วงที่สองนี้เราจะคุยกันเรื่องของการส่งเสริมการอ่านของจังหวัดสุพรรณบุรีพอดีเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำความรู้จักกับจังหวัดสุพรรณบุรีในภาพรวมรวมไปถึงการส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษาของผู้พิการกันไปแล้วแต่ว่าในช่วงที่สองนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องของการส่งเสริมการอ่านในแต่ละอำเภอซึ่งต้องบอกว่าโดดเด่นโอ้โหเด่นจนต้องออกทีวีกันมาแล้วด้วยนะคะ มีหลายอำเภอนะคะที่มีกิจกรรมที่โดดเด่นน่าสนใจ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นต้องมาพบกับแขกรับเชิญในช่วงนี้อบอุ่นมากค่ะ นอกจากท่านรองผอ.จังหวัดที่ยังอยู่กับเรานะคะ ก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา ท่านแรกนะคะ คุณนุกูลนรังสิตค่ะ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองหญ้าไซเจ้าของคลิปใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะท่านที่สองนะคะ คุณกฤษณะอนุสนนะคะ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ ท่านที่สามนะคะ คุณอัจฉยาแจ่มถาวรนะคะ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสามชุกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสามท่านที่มาใหม่ในช่วงนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
มาคุยกันเรื่องของการส่งเสริมการอ่านก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองท่านที่ไม่ยอมส่งคลิปมานะคะ <laughs> วันนี้เลยให้หนองหญ้าไซไปก่อน หนังสือทั้งหมดที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะขออนุญาตมอบให้ทางหนองหญ้าไซนะคะ
ครับผม
ได้ไปเติมห้องสมุดนะคะ คลิปที่ส่งมานี้นะคะ ต้องขออนุญาตให้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีแรงบันดาลใจยังไง
ครับเตั้งแต่ได้รับนโยบายมา
ค่ะ
จากสำนักแล้วเราก็ ไปดำเนินการจัดตั้งที่อ่าน หนังสือประจำหมู่บ้านที่อ่านบ้านหนังสือขึ้นฮะ
ค่ะ
โดยการจัดเวทีสำรวจความต้องการความพร้อมแล้วก็
อืม ค่ะ
คัดเลือกบ้าน ที่เขามีความสนใจจริงๆนะฮะที่มีบริเวณมีอะไรเรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็ประชุมชี้แจงคณะกรรมการไอ้เจ้าของบ้านที่ได้รับการคัดเลือก
ค่ะ
แล้วเราก็ดำเนินการ จัดหาวัสดุอุปกรณ์บางส่วนไปให้ไปเพิ่มเติมแล้วก็จัดซื้อหนังสือหนังสือต่างๆไว้ให้นะฮะแล้วก็ได้การ
อืม ค่ะ
ดำเนินการโดยให้ประชาชนได้มาใช้บริการแล้วก็ใช้วิธี รายการวิทยุชุมชนแล้วก็เสียตามสายในหมู่บ้านนะฮะ
อืม โปรโมทหน่อยว่าอย่างนั้นว่าฉันมีบ้านหนังสืออยู่ตรงนี้ช่วยมาอ่านกันหน่อยเถอะ
ครับนะ
ทำนองนั้น
ครับ
ค่ะ
และส่วนกิจกรรม อื่นๆฮะเราก็มีการนำห้องสมุดเคลื่อนที่นะฮะไปหมุนเวียนหนังสือให้ให้คนได้ใช้บริการในบ้านนั้น
อืม
และกิจกรรมทักษะอาชีพนะฮะกิจกรรมทักษะอาชีพแล้วก็ แล้วเราก็จะจัดมุมต่างๆนะฮะให้ให้ประชาชนได้เข้ามา ได้ได้ใช้บริการฮะ
ค่ะ หนังสือเนี่ยจะไม่เก่าไม่ซ้ำ เพราะว่ามีการหมุนเวียนตลอดนิตยสารหนังสือพิมพ์
ครับผมครับ
ความรู้อัปเดตทุกวัน
ครับ
นะคะความโดดเด่นก็อยู่ที่การหมุนเวียนหนังสือตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอะไรอีกนะคะ
ก็มีการจัดนิทรรศการ บางครั้งครับยัง
อืม ค่ะ
มีอะไร
แผ่นป้ายฟิวเจอร์บอร์ดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับครับแผ่นป้ายมีอะไรต่างๆฮะ
ความรู้เกี่ยวกับอะไรคะส่วนใหญ่
คือเป็นวันสำคัญต่างๆบางครั้งนะฮะแล้วก็วันกิจกรรมที่ว่าที่ชาวบ้านอยากจะรู้เป็นช่วง
อืม
อย่างกิจกรรมพวกทักษะชีวิตฮะควรได้อ่านและได้นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับผม
อืม ค่ะ แล้วเราจะมีการติดตามผลด้วยไหมคะว่าจะต้องมีการพูดคุยกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะมีการนิเทศติดตามนะฮะแล้วก็เราก็จะได้
อ๋อค่ะ
ข้อมูลจากตรงนั้นมาพัฒนาปรับปรุงนะฮะให้ดีขึ้น
อืม
เพื่อที่ให้ผู้ใช้มาใช้บริการเนี่ย ได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของที่อำเภอหนองหญ้าไซ
หนองยะไซครับผม
ค่ะ
บ้านหนองราชวัฒน์
ค่ะ บ้านหนองราชวัฒน์ แล้วก็จริงๆก็มีหลายจุดที่เราเอาไปวางไว้ มีการทำกิจกรรม
ครับผมครับ
นะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคนในชุมชนดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของอำเภอเดิมบางนางบวชล่ะคะ เรามีการส่งเสริมการอ่านด้วยกิจกรรมอะไร
ครับ สวัสดีครับ กศนเดิมบางนางบวชนะครับ หลังจากที่ท่านผอ.ทัชนกพลศักดิ์ ได้มารับตำแหน่งก็ได้มอบหมายให้ทางกศนอำเภอเดิมบางนางบวชดำเนินการหมู่บ้านอัจฉริยะนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นรูปแบบแบบอย่างเพื่อที่จะได้ให้ทางหมู่บ้านและตำบลอื่นและอำเภออื่นมาดูนะครับ หลังจากนั้นทางกศนอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ ก็ได้ประชุมนะครับ แล้วก็คัดเลือกพิจารณาบ้าน พอหลังจากพิจารณาคัดเลือกบ้านแล้ว เราก็หาอาสา
อืม
เพราะเนื่องจากว่าท่านผอ.มีนโยบายว่าหลังจากที่ตั้งแล้วควรที่จะส่งเข้าประกวด
อืม
นะครับ
อ๋อ คือบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องดูฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
ครับไม่ต้องดูครับ
ดู อ๋อ นึกว่า
นะ
นึกว่าต้องไปสำรวจฮวงจุ้ยหน้าน้ำหลังเขาเนี่ยไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้องครับ เราก็เอาตามที่เขา
จิตอาสา
เต็มใจจิตอาสาครับ เราก็ได้แต่งตั้งนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีทำเนียบของเรา
โอ้โห
ตั้งไว้ตามหมู่บ้านตามนะครับ ให้รู้ว่าอำเภอเดิมบางนางบวชอยู่ที่ไหนบ้าง
ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่น ค่ะ
ครับ หนังสือเล่มนี้เราก็จะส่งไปให้กับเทศบาลกับทางผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
ทางกำนันเพื่อที่จะได้รู้ว่าหมู่บ้านตรงไหนมีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่พอเราดำเนินการตรงนี้แล้วเราส่งเข้าประกวด เราก็ส่งระดับภาคนะครับ
อ๋อ
ก็ได้ผ่านก็คือบ้านหมู่ที่สิบของตำบลนางบวชโดยท่านผู้ใหญ่ชัยยุทธสมพรสุขสวัสดิ์กับท่านผู้ช่วยฉลอง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มีรางวัลการันตีด้วยอ่ะ
ได้ดำเนินการ ครับ
อ๋อ แปลว่าเราต้องมีกิจกรรมส่งเสริมพิเศษ
มีมีครับ เพราะว่าเราไม่ได้จัดแต่ตรงหมู่บ้านเราเอาองค์กรและเครือข่ายเข้ามาร่วม โดยมีผู้ผู้นำก็คือท่านนายอำเภอ
ค่ะ
มนัสมาร่วมเปิดให้แล้วก็ได้ชักชวนท่านสจ
อืม
สมชายละไมเกตนะครับ มาร่วมในในกิจกรรมในครั้งนี้ และท่านสจก็ได้มอบ กำลังตั้งงบจะมอบคอมพิวเตอร์ให้จำนวนสิบเครื่อง
ค่ะ
เพื่อให้กับชาวบ้านได้เรียน
โอ้โห ครบสูตรมากค่ะ
นะครับ พอหลังจากเรียนนั้นแล้วก็ท่านรองสันติตวนเจเอ็มได้เข้ามาก็บอกว่าทางเดิมบางเนี่ยถ้าดำเนินการกิจกรรมบ้านอัจฉริยะอย่างเนี้ยแล้วทำยังไงจะให้เกิดกับทุกท้องที่ทุกตำบลในเขตอำเภอเดิมบางนางบวชได้ควรที่จะมีชื่อโครงการขึ้นมา
อืม ค่ะ
หรือจัดกิจกรรมลงในหมู่บ้านก็เลย ท่านก็เลย ให้ ตั้งโครงการเรียกว่าโครงการรักการอ่านทั่วบ้านทั่วเมืองของอำเภอเดิมบางนางบวชตอนนี้ผมก็ยังติดขัดอยู่ว่าท่านครับ ถ้าเกิดว่าเราจะดำเนินการในอำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยถ้าเราลงพื้นที่เนี่ยเราขาดเรื่องอุปกรณ์ก็คือรถ
อืม
ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้เรามีครูกศนตำบลครูอาสาช่วยกันระดมไป
ค่ะ อ
โดยทำแผนแล้วก็เวลามีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเทศบาลหรือ
ืม
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นร่วม จัดประชุมเราก็เข้าไปชี้แจงนะครับการไปชี้แจงถามว่าเราไปชี้แจงเพื่ออะไรเพื่อให้ทราบถึงแนวนโยบายในทิศทางของการเดินแล้วเราก็ขอตารางเพื่อเราจะไปจัดเพราะว่าการที่เราจะจะไปจัดเนี่ยจู่ๆเราไปเลยมันคงไม่ได้
อืม บุกไปเลยไม่ได้อืม
ครับเขาก็ไม่รู้เอ๊ะกศนมาจัดอะไร
ค่ะ
นะครับเราก็ไปแล้วพอไปเราก็จะเข้าประสานว่าถ้าเราไปเนี่ยสมควรจะไปบ้านไหนนะครับจัดเวลาอะไรที่เหมาะสมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงเย็นครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็ชาวบ้านก็จะออกทำมาหากินนะครับก็ได้รับความเมตตาจากทางจังหวัดมอบรถไปให้คันหนึ่ง
อา ค่ะ อ้อ
ครับ
คือไปในรูปแบบของรถเหมือนเป็นรถเคลื่อนที่อา
รถรถโมบายเคลื่อนที่ครับรถโมบายเคลื่อนที่ซึ่งเป็นรถปิกอัพเก่าๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะครับให้งบประมาณ
ค่ะ โอ้โฮ อันนี้คือ นี่คือรถโมไบล์เหรอคะที่เห็นอยู่ในภาพ
นี่นี่เป็นรถของจังหวัดครับนี่รถโมบายของครับ
อ๋อ ๆ นี่รถโมไบล์ อันนี้น่ารักเหมือนรถขายกับข้าวแต่เราขายความรู้
ครับ
อา
ครับ ได้รับสนับสนุนจากท่านหมอวัชระหมื่นสุวรรณให้เงินมา
ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ให้ปรับปรุงเป็นทั้งรถนิทรรศการรถเคลื่อนที่มีวิดีโอมีโทรทัศน์และอุปกรณ์เคลื่อนย้ายแต่การไปเนี่ยก็ได้รับ
อืม ค่ะ
การตอบรับเป็นอย่างดีจากเครือข่ายแต่ตอนนี้ก็มีอยู่ว่าถ้าเกิดเราไปแต่อ่านอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่จูงใจ
มันจะเงียบ ๆ เหงา ๆเนาะ
ครับก็เลยท่านท่านผอ.ทัชนกกับท่านรองสันติให้คำแนะนำว่าควรจะมีกิจกรรมอย่างอื่นเข้าไปร่วมด้วยก็คือจัดอาชีพเชิญชวนนะครับว่าทำยังไงจะสร้างแรงจูงใจนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วก็คือจะเป็นคนแก่กับเด็กๆพอคนแก่กับเด็กๆเนี่ยเขาก็จะสิ่งที่จะต้องการก็คือส่วนใหญ่แล้วจะต้องการเป็นของเกี่ยวกับของเก่าๆนะครับอยากจะรื้อฟื้นขึ้นมาทางเราก็ได้สอนไอ้รถสอนว่าเอาอุปกรณ์เก่าๆเนี่ยนะครับอย่างกับขวดแก้วมาประดิษฐ์เป็นน้ำนะครับแล้วก็ตัดกระดาษทำเป็นรูปซึ่งสมัยเก่า
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ งาน งานฝีมือแบบเหมือนสมัยเรียน
งานฝีมือ
กพอ
ครับ
สมัยนี้เขายังเรียน กพอ กันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังเรียนอยู่ครับ
<chuckles> รู้ยุคเลย อ่าเพราะฉะนั้นก็คือว่าเรียกว่าเข้าถึงง่าย
ครับ
พื้นฐานความรู้เดิมก็สามารถจะสนุกกับกิจกรรมของเราได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ดึงเข้ามา
ครับ
ขอตัดภาพมาตรงท่านรองสันติ ไปเห็นอะไรถึงได้ดึงมาเป็น
ครับผม
role model
คืออย่างนี้ครับเอ่อเรา มานั่ง คิดกันร่วมกันทุกอำเภอกับจังหวัดว่า
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะสื่อถึงประชาชนคนในพื้นที่จริงๆเนี่ยเราน่าจะดูบริบทของแต่ละอำเภอ
อืม
แล้วก็เรามาลองคุยกันซิว่าของที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันจะนำไปบริการเขาได้ยังไง
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้นำเรียนกับผู้บริหารอำเภอและได้นำเรียนท่าน ผอ.จังหวัด ว่า อยากเห็นศักยภาพของคนกศนในพื้นที่ที่ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย
ค่ะ อืม
อย่างที่ท่านผอ.เดิมบางนางบวชได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าการดึงศักยภาพของคนของเราเองเพื่อไปทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเราได้รับการสนับสนุนอย่างอย่างของเดิมบางครับ
ใช่ๆ
สิ่งนี้แหละที่จะเป็นประโยชน์กับกศนในอนาคตข้างหน้าว่า
ค่ะ
ศักยภาพของคนที่เรามี บวกกับ การสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย
อืม
จะทำให้งานกศนในระดับพื้นที่กระจายได้มากขึ้น
ค่ะ ถ้าเก่งแต่ไม่มีเพื่อนทำงานยากเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับความร่วมมือจากจังหวัดด้วยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะ มีของจะมาขายหนูอีกไหม มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของเดิมบางนางบวชอีก
จุดเด่นของเดิมบางนางบวชก็คือส่วนใหญ่จะได้รับความร่วมมือจากเครือข่าย
อืม
ครับเครือข่ายของเดิมบางเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง
ค่ะ
มีอะไรขอให้บอก
โอ้โหน่ารักมาก
ครับเขายินดีที่จะให้การสนับสนุน
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งเราเราไม่มีงบประมาณไปเนี่ยแต่เราไปประสานแล้วขอความร่วมมืออนุเคราะห์เนี่ยเขาจะรีบดำเนินการให้เลยสำหรับกกศนนะครับ
อืม ค่ะโอ้โหง่ายขึ้นเยอะเลยทั้งนี้มีปิกอัพความรู้นะคะเป็นรถโมบายแบบฉบับย่อมเยาน่าเอ็นดู
ครับ ครับ ครับ
แต่มีย่อมเยาวกว่านี้
ครับ
ถ้าเผื่อไปกันที่สามชุกจะพบว่ามีซาเล้งหนังสือ <laughs> คืออะไรคะ เห็นบอกว่าถึงกับออกทีวีช่องดังมาแล้วด้วย ได้รับความสนใจมากเลย
ค่ะ ออกทีวีช่องสามในรายการข่าวเด่นเย็นนี้ในช่วงแตกประเด็นนะนะคะพอดีเราไปจัดกิจกรรมสนุกกับการอ่านเพื่อการเรียนรู้ในตลาดร้อยปีสามชุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จัดกิจกรรมเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้อง เอ่อ นักท่องเที่ยวและพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะคะ ได้ ได้รู้จัก เอ่อ มาอ่านหนังสือโดยใช้เวลาว่าง มีที่พัก
อืม
อ่านหนังสือมีน้ำเย็นๆบริการน่ะนะคะ ในกิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าที่ท่านผอ.อัจฉริยาได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะ คุณผู้ชมต้องนึกก่อน ตลาดร้อยปีสามชุกเนี่ย ถ้าเผื่อใครเคยไปจะพบว่ามีของกินของใช้กระจุกกระจิกเยอะแยะมากเลย แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวคึกครื้นกันในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนตรงนี้คนเยอะ เยอะทั้งคนในพื้นที่ที่เอาของมาขายเยอะทั้งนักท่องเที่ยวที่มาด้วย
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราถึงเล็งเห็นว่าแน่นอนเราก็ต้องตกปลาในที่ที่มีปลา
ค่ะ <chuckles>
เอาความรู้ไปหาในที่ที่มีคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ นักท่องเที่ยวร้อนใช่ไหมคะเวลาเดินไปเดินมาก็อยากพักผ่อน
ค่ะ
แล้วก็มานั่งพักเย็นๆได้อ่านหนังสือ
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมไปให้ผู้ที่มีสนใจเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกับเราอะนะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
เซียมซีเสี่ยมรัก หรือว่าการต่อจิ๊กซอว์ความรู้อะไรประเภทนี้นะคะ
อ่า
เป็นกิจกรรมเล็กๆที่จัดนะคะ
ค่ะ ก่อนจะไปถึงกิจกรรม เล่าให้ฟังก่อนว่าซาเล้งที่ว่าเนี่ยมายังไง
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไง มีที่มายังไง
อืม ก็จะบอกว่าเป็นความโชคดีของกศน.สามชุกที่มีน้องบรรณรักษ์อะนะคะ ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ตอนนี้น้องบรรณรักษ์ของเราประกวดได้ยอดเยี่ยมของภาคกลางแล้วนะคะกำลังส่งต่อเข้าระดับประเทศอยู่ค่ะ
โอ้โห เอารางวัลมาบัฟกันซะแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ <chuckles> เอ่อ ก็มีซาเล้งของ ของคุณพ่อเขาอะค่ะมันเก่าๆก็เลยลองเอามาปรับปรุง
ค่ะ
ลองทำเป็นร้านหนังสือซิ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ ทำให้สวยงามโดดเด่นเนี่ย คนก็จะสนใจเราไหม ก็ลองทดลองอะนะคะ
อืม
แล้วก็ลองไปที่ตลาดสามชุกก่อน ซึ่งมีนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะคะ ก็จัดเหมือนแผงหนังสือเลยนะคะเหมือนขายหนังสือน่ะ
อืม อืม
แต่เมื่อคนมาเราบอกว่าอ่านฟรีค่ะ
ค่ะ
อ่า หยิบอ่านได้เลย
อ๋อ
มีเก้าอี้มีโต๊ะให้พร้อมนั่งพักเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ตรง ตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อน
ดึงดูด
หลังจากที่ไปเดินตลาดร้อนช้อปปิ้งมาเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะมานั่งพักผ่อนแล้วก็ได้อ่านหนังสือกันนะคะ
อืม ค่ะ ก็จะมีทั้งบัตรคำเห็นว่ามีความรู้น่ารักๆนะคะ
ค่ะ มีค่ะ
แต่งเป็นภาพดึงดูดมาก
ค่ะ
พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอย่างที่บอก
ค่ะ
เพราะตัวหนังสืออย่างเดียวโปรโมตตัวเองไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พอมาทำกิจกรรมเนี่ยที่ว่าเนี่ยมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะคะ
อ๋อ ใน ในกิจกรรมตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการอ่านนะคะ เราก็จะดึงเรื่องของภาษาอาเซียน ในเรื่องของกิจกรรมจิ๊กซอว์ต่อคำให้ความรู้
อืม อืม
เซมซีเสียงรักอะไรกิจกรรมเล็กๆอะค่ะ ไม่ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
อ๋อ เซียมซีเสียงรักนี่ยังไงคะ
อ่า ก็จะมีเป็นเหมือนเซมซีอะนะคะเป็นติ้วก็มีการเขย่า
เป็นติ้วติ้ว <laughs>
แล้วก็มีการที่จะไปอ่านนะคะในเซมซีแต่ใน
อ๋อได้เลขอะไร
อ่าใน
ก็ให้ไปอ่านเล่มนั้น
ค่ะ แต่ใน ในตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของความรู้ที่เราคัดลอกออกมา แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยไปเอาความรู้ตรงเนี้ยไปหาจากหนังสือเล่มไหนมานะแล้วก็จะได้รางวัลอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นการสร้างจุดสนใจประกายให้เขาเนี่ยไปหาหนังสือเล่มนั้นที่จะมาดูอะค่ะ
เสนอค่ะ ต่อไปอาจจะต้องมีแรลลี่ด้วยเพิ่มเติมให้ไปเก็บ
<chuckles>
อาร์ซี
เออ <chuckles> โอ
ในสามชุกดีไหมคะ เป็นการโฆษณาร้าน้ไปในตัวแล้วมารับรางวัลตอนเก็บครบ
นะคะ อา ค่ะ
ขอค่าลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากนะคะ
ขอ <laughs>
แล้วก็อาจจะมีการขยับขยาย
ค่ะ
ครีเอทขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เพื่อว่าจะได้ดึงดูดให้มีคนเข้ามาในซุ้มหนังสือของเรา
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่สนใจของประชาชนมาก
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เท่านั้นไม่ใช่เหรอคะที่ตลาดสามชุกมีคนเยอะ แล้ววันธรรมดาซาเล้งไปไหนอะคะ
โอ้ ซาเล้งเหรอคะ ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
เอาไม่ได้หยุดเลยเหรอคะ
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ เอ่อ เราจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่เปิดโลกกว้างแห่งการเรียนรู้สู่ผู้นำชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้นำก็จะมีการประชุมในทุกๆเดือนนะคะ
อ
เดือนืละครั้ง
ม
ซาเล้งก็จะนำหนังสือไปให้ผู้นำชุมชนที่มาก่อนเวลานะคะ เขาก็มาอ่านหนังสือเพื่อเอาเวลาว่างที่นั่งรอประชุมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็นำความรู้เนี่ยไปพูดคุยกับลูกบ้านของเขานะคะ อันนี้ก็ใช้ซาเล้ง
อืม
จากนั้นเราก็ยังมีกิจกรรมอ่านยิ้มอิ่มสมอง
ค่ะ
อันนี้จัดให้กับผู้สูงวัยค่ะ
อือฮึ
เราก็จะไปร่วมมือกับอองค์การบริหารส่วนตำบลกับเทศบาล เวลาที่ผู้สูงวัยไปรับเงินเดือนในทุกๆเดือน
ค่ะเบี้ย ห้าร้อย บาท อ่า
เออนั่นแหละค่ะ ก็แล้วแต่เออก็จะเอาซาเล้งเนี่ยบรรทุกหนังสือที่เหมาะสมกับวัยของท่าน จะเป็นพวกธรรมะ
อ่าฮะ
เป็นพวกเนี่ยค่ะ เราก็จะไปจัดกิจกรรมให้ท่านเนี่ยได้เอ่อไม่อะไรนะคะ ไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ มีกิจกรรมเล็กๆ
อืม
แล้วก็ร่วมกันอ่านหนังสือในรถซาเล้ง ก็จะเป็นจัดกิจกรรม
ค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่สุขกับการอ่าน
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะไปจัดให้กับเด็กนะคะ เด็กเล็กๆที่อยู่ในชุมชน แล้วก็เป็นเยาวชน อันนี้เราก็จะคัดสรรหนังสือที่เป็นหนังสือพวกการ์ตูน หนังสือนิทาน หนังสือซีไรต์อะไรที่เป็นของเยาวชน อันนี้ก็จะไปจัดใน ในชุมชนอีกค่ะเพราะฉะนั้นซาเล้งก็คงไม่ค่อยได้ว่างนะคะ
อืม <laughs> โอ้โหเงินเดือนสูงนะคะเนี่ยท่าทางเพราะทำงานหนักมากเลยเจ็ดวันเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะก็คือครอบคลุมนะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็รวมไปถึงผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาก่อนได้เปรียบนะคะมาก่อนเวลาประชุมที่ได้ความรู้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเรามีลูกเล่นในการที่จะดึงคนเข้ามาทำกิจกรรม
<laughs> ค่ะ
นะคะแล้วเราก็ยังมีเอ่อเรียกว่ามีแนวทางที่จะพัฒนาต่อยอดออกไปอีกยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อที่คิดไว้ในอนาคตนะคะ นอกจากที่เราจะทำเป็นประจำที่งานที่ทุกกิจกรรมเนี่ยค่ะ จะต้องทำเป็นประจำค่ะ เราหยุดไม่ได้
อืม
นะคะในแล้วในแต่ละกิจกรรมเนี่ยน้องๆก็จะ create งาน
อ๋อค่ะ
สามชุกโชคดีค่ะ
ค่ะ
มีข้าราชการครูหนึ่งท่าน มีครูกศนตำบล แล้วก็มีน้อง ซึ่งทุกคนมีศักยภาพ มีความสามารถนะคะทำงานอย่างมีคุณภาพค่ะ
อืม ค่ะ
ในทุกๆคนเนี่ยนะคะ เรามีสโลแกนอยู่ว่าอ่านได้ทุกที่อ่านได้ทุกเวลา สร้างปัญญาให้ชุมชน โดยให้ทุกคนรักการอ่านค่ะ
อืมเป็นคำขวัญที่ครอบคลุมแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะคะเชื่อว่าในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลแต่ละจังหวัดเนี่ยก็คงจะต้องมีบุคลากรที่มีศักยภาพแล้วก็มีใจที่อยากจะพัฒนาคนในชุมชนในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยให้มีความสามารถอ่านออกเขียนได้แล้วก็มีจิตใจที่รักการอ่านแบบนี้กันทุกคนแต่ว่าบางทีแนวทางในการสร้างสรรค์กิจกรรมเนี่ยก็อาจจะต้องแตกต่างกันไปตามลักษณะของกลุ่มเป้าหมายแล้วก็พื้นที่หรือว่าความต้องการด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นกิจกรรมของแต่ละอำเภอในวันนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเอาไปปรับปรุงบางคนอาจจะบอกว่าฉันจะทำมอเตอร์ไซค์ <laughs> ความรู้หรือว่าจะเอาสองแถวมาทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอให้ดึงดูดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหนังสือก็อาจจะเป็นยาขมสำหรับผู้สูงวัยตาก็ไม่ดีต้องมานั่งอ่านเนี่ยไม่ไหวอาจจะทำเป็นเทปเป็นเสียงได้สารพัดทำได้ทุกอย่างเลยและทำแล้วก็อย่าลืมส่งเข้ามาที่สายใยกศนด้วยนะคะว่ากิจกรรมที่คุณส่งเสริมการอ่านแล้วมัน work เนี่ยมันออกมาดูดีเป็นที่สนใจของผู้คนเนี่ยคุณทำอย่างไรเราจะได้ไปเป็นแนวทางให้คนอื่นได้ต่อไปจากทั้งหมดที่เห็นมาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าในเชิงนโยบายก็ต้องมีการมอบการบ้านไปถึงได้ออกมาแตกความคิดได้ขนาดนี้แล้วก็เป็นที่ตอบรับของประชาชนได้เป็นอย่างดีในส่วนของจังหวัดเนี่ยอยากจะให้สรุปภาพรวมเกี่ยวกับการส่งเสริมการอ่านให้ฟังหน่อยค่ะว่าแนวทางของเราเนี่ยที่ชัดเจนเลยคืออะไรบ้าง
ครับเอ่อสิ่งนี้ต้องขอนำเรียนอย่างนี้นะครับ เป็นความโชคดีที่ได้ผู้อำนวยการ จังหวัด ที่เห็นการไกล จากการที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่ครั้งแรกว่า ท่านผอเนี่ยได้เชิญผออำเภอมาประชุมชี้แจงแนวความคิดความอ่านและนำนโยบายไปปฏิบัติ
ค่ะ
จนกระทั่งได้พบปะ พูดคุยหรือเชิญบุคลากรทุกระดับ มาพูดคุยชี้แจงนโยบาย จากการที่ท่านได้ทำอย่างนี้แหละ ถึงให้มีเกิดศักยภาพของการทำงาน ท่านดูว่าถ้า บุคลากรเราขาดเรื่องอะไร ท่านก็จัดหาวิทยากรมา อบรมพัฒนาศักยภาพ
ค่ะ
เพื่อสร้างคนก่อน สร้างคนกศนเพื่อออกไปสู้รบกับงาน
อืม ค่ะ
นะครับ สิ่งนี้แหละที่ที่ที่ก่อให้เกิดการทำงานที่เห็นมรรคเห็นผลครูเรา เกือบทุกคน
ค่ะ
พูดได้ง่ายว่าคือทุกคนเลยก็ได้ เพราะว่าได้ทำงานเพื่อเพื่องานกศนจริงๆ จากการบริหารของท่านเนี่ยท่านยังได้ ชี้แจงกับพวกเราว่า สิ่งหนึ่งที่อยากให้ถึงชาวบ้านก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้งานกศนถึงชาวบ้านและชาวบ้านได้รับประโยชน์ อย่างแท้จริง ท่านได้ให้มอบให้ผมไปดำเนินการจัดรายการวิทยุ
ค่ะ
ที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ในคลื่น หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า ได้เชิญ ท่านผอ.อำเภอทั้งสิบอำเภอนี่แหละครับ มาพูดคุยชี้แจงรายละเอียดการทำงานในระดับอำเภอของท่านของแต่ละอำเภอเนี่ยเพื่อมาเล่าสู่ให้คนสุพรรณฟัง ว่ากศนมีงานอะไรบ้างในแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอนี่เป็นการกระจายงานหรือประชาสัมพันธ์งานกศนอีกรูปแบบหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านและก็ผมได้ เรียกว่า คิด หลายครั้งหลายคราก็คือเวลาประชุมกรรมการจังหวัด
ค่ะ
เราก็นำเรียนเรื่องนี้ในกรรมการจังหวัด
อืม
ประสานวงนอกบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างเช่นระดับอำเภอติดขัดเรื่องอะไรก็ปรึกษาหารือกับอำเภอ
อือฮึ อืม ค่ะ
เราก็ไปนำเรียนหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดว่าช่วยเราหน่อยนะ
อืม
เรื่องนั้นเรื่องนี้นี่คือการทำงานที่ท่านผอ.ท่านนกได้มอบหมาย
ค่ะ
ให้พวกเราได้ดำเนินการ
ค่ะ ก็ถือว่าท่านทำงานใกล้ชิดลูกน้องแล้วก็ฟังเสียงสะท้อนด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรแล้วช่วยแก้
ครับ ครับ
ช่วยแก้แล้วช่วยประสานด้วย อย่างที่บอกสร้างคนไว้สู้กับงานเข้าถึงชาวบ้าน นี่เป็นคอนเซปต์เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการกระจายความรู้ประชาสัมพันธ์สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยบางครั้งชาวบ้านอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็จะได้ยินผ่านหูในเรื่องของการจัดรายการวิทยุ ย้ำอีกที หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า นะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นชาวสุพรรณบุรีดูรายการเราอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เปิดไปฟังได้ทุกๆวันพฤหัสตอนประมาณกี่โมงนะคะ
ใช่ครับ เก้าโมงสิบนาทีถึงเก้าโมงสามสิบห้านาทีครับ
ค่ะ ยี่สิบ นาทีแห่งความรู้โดยประมาณ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการทำงานเนี่ยในภาพรวมจะเห็นแล้วว่ามีนโยบายการแจกงานชัดเจน คนก็เลยทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำต่อเนื่อง มีเรื่องหนึ่งที่เราสนับสนุนด้วยเกี่ยวกับการส่งเสริมการอ่าน จริงๆสุพรรณบุรีมีห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีถึงสองแห่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ มีห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีสองแห่งที่อำเภอด่านช้างกับอำเภอดอนเจดีย์ นะครับสองแห่งเนี้ยได้สร้างมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราก็ดูแลในฐานะที่เราบริหารงานในระดับจังหวัด
อืม
ได้มอบหมายให้ผอ.อำเภอทั้งสองท่านเนี่ยสองอำเภอเนี่ยดูแลแล้วก็พัฒนาและปรับปรุงมาตลอด
ค่ะ
ของอำเภอด่านช้างนี่เป็นอาคารเอกเทศ ที่ได้รับ สนับสนุนงบประมาณจากคนในพื้นที่
โอ้ใหญ่โตนะคะ
ครับ อยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอครับ
ค่ะ
ที่ว่าการอำเภอ
อันนี้ให้เห็นไว้เพราะว่าจะได้เข้าไปใช้บริการกันได้
ครับผม
นะคะ บางทีคนรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าที่สร้างมานานแล้ว
นี่บริเวณภายในของเขาครับ
ค่ะ
ในการจัดนิทรรศการหนังสือ
อืม
พระราชนิพนธ์ของพระองค์สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
มีมุม
ซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยสนุกด้วยบางทีไปต่างประเทศก็จะเขียนรายละเอียดเอาไว้เยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ในแต่ละส่วนก็จะมีกิจกรรมมีนิทรรศการใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เข้าไปแล้วภายในมีอะไรที่โดดเด่นที่อยากจะเชิญชวนให้คนเข้าไปใช้บริการบ้างคะ
โชคดีที่บรรณรักษ์ อย่างเมื่อกี้สามชุก
ค่ะ
ได้ได้นำเรียนไปของด่านช้างก็มีจิตสำนึกในการให้บริการเขาจะทำกิจกรรมหมุนเวียนอยู่ใน
อืม
ห้องสมุดเขาแล้วก็เวลามีอำเภอเคลื่อนที่ก็นำสื่อพวกนี้ออกไปบริการ
อ๋อ ลงพื้นที่เหมือนกัน
ครับครับผม
นะคะทุกอำเภอก็คือว่ามีหนังสือแล้วก็จะไม่ปล่อยให้อยู่กับที่ แต่ว่าจะเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด
ครับ
นะคะ นอกจากที่ด่านช้างอีกที่หนึ่งก็คือที่
ดอนเจดีย์ครับอยู่ในวัดเลยครับอันนี้วัด
ดอนเจดีย์
หลวงพ่อท่าน
วัดดังเลย
ท่านสนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
แล้วคนกศนเองก็ทำงานให้ท่านเห็นว่ามีศักยภาพ
อืม
และก็พร้อมที่จะให้บริการประชาชนท่านก็สนับสนุนเรื่องงบประมาณการดูแล อาคารสถานที่ที่ชำรุดท่านก็เอางบมาให้ซ่อมแซมเลยครับ
โอ
ไม่ต้องของบหลวง
้ โอ้โห เรียกว่าภาค ภาคประชาชนช่วยกัน ช่วยกันเองเลย เพราะเราเห็นประโยชน์
ครับผม
นะคะ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มาใช้บริการต้องขอบ ขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะคะก็เชื่อว่าที่มาจากตรงนี้ก็มาจากประชาชนที่มีจิตศรัทธานี่แหละ
ครับ ครับ
นะคะ และจากนี้ไปล่ะคะ เรามีทิศทางในการที่จะวางเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้อย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการอ่านหรือว่าในเรื่องอื่นๆท่านอยากจะเพิ่มเติมค่ะ
เอ่อผมได้เรียนถามท่านผอ.จังหวัดไว้ว่าในปีห้าแปดเราน่าจะทำอะไรต่อท่านก็บอกว่า สิ่งที่เราทำในงานปีห้าเจ็ดเรียนมรรคเห็นผลเนี่ย
ค่ะ
เราจะสานต่อแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ได้รู้มากขึ้นก็คือเรื่องส่งเสริมการอ่านที่เราจะเข้มมากขึ้นนะครับ
อืม
หาวิธีการอย่างไรที่ให้ไปตรงกับยุทธศาสตร์ของจังหวัด
ค่ะ
ได้เคยนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไว้ว่า งานกศนที่ทำในพื้นที่เนี่ยทำอย่างไรที่จะให้มันไปตรงกับยุทธศาสตร์จังหวัดเพื่อพัฒนาคน สิ่งที่เราเห็น กันตรงกันกับผู้บริหารอำเภอก็คือส่งเสริมการอ่าน ให้คนอ่านออกซะก่อน
อืม ค่ะ
ให้คนรู้ซะก่อนแล้วอาชีพมา อาชีพมาแล้วมาพัฒนาความรู้
อืม
สิ่งนี้แหละครับที่ท่านผอ.ท่านนกได้ได้ได้วางแนวทางไว้ ก็น่าจะเป็นลักษณะลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ อ่านออกเขียนได้ หลังจากนั้นก็คือจะเป็นการสร้างอาชีพ
สร้างอาชีพ
ก็จะเป็นการพึ่งพาตัวเองได้
ครับผม
นะคะ นี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นกับสำนักงานกศนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปอยากจะให้แต่ละอำเภอนะคะได้สรุปกันสั้นๆว่าเราอยากจะเชิญชวนให้คนมาใช้บริการอะไรอย่างไรบ้างไหมคะ เพราะว่าเชื่อว่ากิจกรรมที่ทุกคนตั้งใจทำกันขึ้นมาเนี่ยแน่นอนที่สุดคือเราอยากให้คนมาใช้บริการ ให้โฆษณาได้เต็มที่เลยเริ่มจากทางสามชุกก่อนค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ถ้าเห็นซาเล้งนะคะเคลื่อนที่ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็มาใช้บริการได้ค่ะ รับรองว่าท่านคงไม่ผิดหวัง เพราะว่าหนังสือที่คัดสรรไปเนี่ยจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ค่ะนะคะไปเที่ยวตลาดร้อยปีสามชุกนะคะอย่ามัวแต่กินของอร่อยเพลินนะคะก็แวะไปทักทายนะคะชาวกศนได้กับซาเล้งหนังสือค่ะอ่ะแล้วทางเดิมบางนางบวชล่ะคะ
ครับในส่วนของกศนเดิมบางนางบวชก็ต้องขอเชิญชวนนะครับมีอะไรที่ทางกศนเดิมบางนางบวช ร่วมให้ความร่วมมือและช่วยเหลือท่านได้ด้วยความยินดีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานโดยเฉพาะทั้งทางจังหวัดนะครับที่ดูแลกศนเดิมบางนางบวชเป็นอย่างดีแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทีมงานของกศนเดิมบางนางบวชทุกท่านนะครับ
อืม
ที่ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือให้ความร่วมมือกับคณะกับกิจกรรมทุกกิจกรรมเป็นอย่างดีขอขอบคุณมากครับ
เอาใจพรรคพวกน่าดู
ครับ
<laughs> แล้วทางด้านของหนองยาไซล่ะคะ
ครับก่อนน้องยัดไซก็ ขอเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านนะได้มาใช้บริการบ้านหนังสือให้มันคุ้มค่ากับที่ได้ลงทุนไปนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วหนัง